มันเป็นหยัง ฮะ
เอาไว้ กินคนพาได้สบายดิเนี่ย
ว่า
กินคนพาเนี่ย
เนี่ยเจ้าเปิดบ่สูด เออ เอา
ว่ามันคิดนะ
เปิดบ่เนี่ย ฮะ เอา แยกขึ้น แยกน้ำมัน วัดจะโยมพบกับอาจารย์พระวันสุรวัฒน์ ช่วงเช้าพี่น้องญาติโยมนี่นี่ ชาวบ้านโพนสวางหมู่หกหรือหมู่สิบสี่พี่น้องร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนาวัด ตัดหญ้าอยู่วัด นี่ คืนนี้เพิ่นสิมีนายอำเภอ มา บ้านโพนสวางพี่น้องวัดโสภารามไปประชุมผู้ใหญ่บ้านก็เลยผู้ใหญ่บ้านหรือสท ร่วมแรงร่วมใจกันตัดหญ้าอยู่วัดพี่น้องหญ้าหกเดี๋ยวพระอาจารย์ให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังกล้องพี่น้อง นี่คือสทเพิ่นสทเพิ่นกำลัง หัดตัดหญ้าให้เด็กวัดอยู่เด็กวัดเพิ่นตัดบ่เป็นตัดหญ้าบ่ทันได้เป็นพี่น้อง แล้วพระอาจารย์เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง บรรยากาศ ตัดหญ้าอยู่วัดโสภาราม อีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งกำลัง ไปเอาเก้าอี้เอาหยังเดี๋ยวเตรียมงาน ที่ประชุมกันอยู่หอกองสลากศาลาวัดไอ้บ้าน โพนสว่างพี่น้องบรรยากาศ นี่สทไล่เพิ่นรวมแรงรวมขันให้ได้เห็นสทเพิ่นเป็นสท สองสมัยซ้อนเพิ่น เพิ่นได้สองสมัยซ้อนแล้วเด้อ นี่แหละสทที่ดีมีผู้นำที่ดี เพิ่นพา ลูกบ้าน ทางวัดเฮาก็นำทีมโดย เนี่ยพอลังเพิ่น เพิ่นตัด หญ้าหกให้ชาวบ้านมาตัดซอยจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยว ยังบ่ทันได้ลงกันมาเบิดพี่น้องเดี๋ยวกระทรวงนี่ก็กำลังพึ่ง ว่างเรียกว่างหน้ากำลังดำหน้าแล้วผู้ลงคนก็แล้วผู้ลงคนบ่ทันได้แล้วพี่น้องญาติโยม เออก็เลยยังจุกคิกคุกคิกกันอยู่ก็บ่ทันได้สำเร็จปานใดแต่จักหน่อยสายๆเพิ่นจักหน่อยพุ่นล่ะ น้อยก็มาร่วมตัวกัน ลุ่มลงมาก่อนก็ตัด ไปก่อน ผู้มาน้ำหลังก็จังตัดน้ำหลังพี่น้องโยมเดี๋ยวในใดพระอาจารย์ก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้ พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่า พระอาจารย์ก็คือสิบ่ได้บายแล้วเครื่องตัดหญ้ามื้อนี้มันหลายแล้ว ดีกันแหละพระอาจารย์จะได้พักผ่อนแหน่จังหน่อย <laughs> อ่าเดี๋ยวจังมีอย่างพระอาจารย์จังสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องญาติโยม แก้เก้าอี้ ท่านเตือแก้เก้าอี้ กับไอ้ผู้ซอยโน่เพิ่นเพราะว่านายอำเภอเพิ่นสิมาประชุมพี่น้อง แก้เก้าอี้มา ก็สิมาประชุมอยู่ศาลา หอกองสลากเฮา ไปไหน จ้ะ อ๋อซอยโอ สวนหมู่ ตัวนั้นเป็น ตัวนั้นเป็น ศาลาประเรียน ตัวนี้เป็นหอกอง โอ้ เอารถมาใกล้อันนี้เขาแล้วจะถือก้อนหินเขา เอารถมาใกล้นี่เขาจะถือก้อนหินเขา พุ่นไปจอดพุ่น แล้วได้พุ่น แต่หมายมันจะพุ่งใช่อัน อันตราย <laughs> นี่มาจอดเลย เนี่ยพลัง อันนั้น บรรยากาศแล้วให้เบิ่ง ก็เป็นเก้าอี้ อันนี้ผู้ซอยผู้ซอยกำนันซอยโอ ช่วยโอ แข็งแรงผู้ใหญ่บ้านกำลังย่างมา ตัดตัดหญ้าเบิ่งประธานเตอรัดหญ้าบ้าน นี่ลุ่มกันเป็นลุ่มใกล้สิแล้วแล้ว เออ อากาศโอ้ก้อนขี้หิน อันนี้เขามาตัดกันอยู่นี่ ลุ่มกันอยู่นี่ฮะ ท่านเตอมัน โอ้ท้องฟ้า ท้องฟ้างามแท้นี่ เบิ่งแค่อันนั้นก่อนให้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าก่อน แดดแจ่มดี ไอ้ก้อนไป ฮะอาจารย์ใช้เอ็นนะเขากัน บ่แม่นบ่แม่น เออเออ นี่แหละ
ใส่ยัง
เออตัวนี้ใส่บ่ ตัวนี้บ่ใส่ก็ได้
ใส่ยาง
เออ
ใส่แล้วมันขี้ดินเนาะ
มันมันสอดสายยากเห็นบ่นี่ สอดสายเอ็นยากนี่เห็นบ่
นี่นี่
บ่แม่นได้
ชอดเลย
เอาเอาหัวใส่เอาหัวน็อตใส่
ชอดนั่นเลยไหน
เออสิสอดให้เบิ่งดอก
เข้าวัน
นี่
ท่านบอกผ่านมาจากเกาหลีให้ยืมเลยเลย อันนี้แล้ว
เอาไปพัก
ยืมมาห้ารอบวันห้าเสียง
หาเสียง
ของเกาหลี
มีแต่ผู้ทำงอกทำงานได้ พระอาจารย์เพิ่นพานอันยังญาติโยมมันพัฒนาวัดมานี่ เบิ่งเงาพุ่น แต่เอื้อเติดอยู่ พี่ผู้ผู้พาดำเนินงานเนี่ยสารวัตรรองทางนี้ก็สารวัตรใหญ่ เนาะ ต้องไทยคนทำงานไหมเนาะ เออเว้ยเนาะสิได้เด้เนาะเอา ตั้งลำลำมา
บ่มีมันรุดแล้ว
แล้ว เบิดไว้แท้บางอย่างอย่างใช้บางอย่างมันก็เปลืองแล้ว มันก็บ่ไหวแล้ว บ่มีมีสำเร็จก็เบิดแล้วมาฮอดอันยัง ก็ชอบปุ๋ยนึงก็เบิดแล้วแบม